สวัสดีครับวันนี้นะครับจารย์แซ่บอยู่ที่ตลาดโพชัย เป็นตลาด สด นะครับอยู่ที่หนองคายใช่ไหมลุง นี่ตลาดโพชัยนะครับข้างหลังเนี่ยข้างในก็จะมีของกินไหมลุง
เยอะแยะเลยครับ
มีของกินเป็นตลาดสดนะครับเดี๋ยวพาไปชมกันนะครับ ไปเลย ไปชมตลาดสดกันดีกว่า แต่เขาบอกว่าตรงนี้จะเป็นโซนของกิน ใช่ไหมอ๋อนี่มีอาหารเจด้วย นี่เป็นร้านอาหารเจตรงนั้นก็มีนะครับนะ มีอาหารเจมี ร้านกาแฟมีก๋วยจั๊บอุ้ยหลายร้านอยู่นะนี่ อ๋อเดี๋ยว ขอเดินชมไปหน่อย โอ้หลากหลายร้านค้าเลยครับตรงนี้ <coughs> มีตลาดโพชัยนะครับไม่เรียกตลาดโพชัย นี่ร้านนี้ขายอาหารเจ นะครับเป็นร้านขายอาหารเจนะอยู่ที่ตลาดโพชัยขออนุญาตครับเข้าถ่ายคลิปหน่อยนะครับ โอ้น่ากินนะครับเนี่ยอยู่ที่ตลาดโพชัยหนองคายนะครับ เป็นร้านอาหารเจ เนี่ยมีหมี่ซั่วมีอะไรเนี่ย นะ โอ้ ทำได้น่ากินมากเลยนะครับ อ๋อร้านอาหารเจก็มีนะครับร้านพวกโจ๊กจับเส้นข้าวเปียกอะไรข้าวเปียกนี่คือก๋วยจั๊บยวนนะครับ ร้านเขามีสองฝั่งอยู่เลยผมพาเดินวนให้ครบเลย ไม่ใช่สองฝั่งดิ สามฝั่งดิมา เดี๋ยวพาเดินชมโซนที่เป็นของกินก่อนนะครับของกินนะ อันนี้ขายอะไรอะ ตามสั่ง เขาก็เปิดร้านตั้งแต่เช้านะครับ โอ้โหร้านนี้ขายอาหารเวียดนาม บั๋นกวนข้าวเกรียบอ่อน อ๋อนี่เขาทำเป็นเขาเรียกว่า ปากหม้อใช่ไหมฮะ นี่ปากหม้อนะครับ ร้านเล็กน้อยอาหารเวียดนามนะครับ โอ้โหขออนุญาตนะครับ อันนี้เรียกว่าเมนูอะไรครับเนี่ย บั๋นกวนนะครับเป็นอาหารเวียดนามนะแต่คล้ายๆข้าวเกรียบปากหม้อ ก็คือข้าวเกรียบปากหม้อนั่นแหละ แต่ว่าเป็นภาษาเวียดนามเขาเรียกบั๋นกวน อ๋อ มีหลากหลายเมนูนะครับที่ร้านนี้นะครับ นี่คือเมนู บั๋นกวนนะครับ ปากหม้อนะเป็นปากหม้อนะครับแล้วมีอีกหลายเมนูนะครับ บั๋นแบวเนี่ยมีหลายเมนูเลยผมอ่านเห็นพอดีนะครับ อ๋อเป็นแบบนี้น่ากินเลยนะครับนี่ โอ้โห เดี๋ยวผมพาเดินชม ทุกๆร้านนะครับเผื่อใครอยากจะ มา ลองลิ้มชิมรสของแต่ละร้านนะครับอยู่ที่ตลาดหนองคายเขาเรียกตลาดอะไรนะขออีกทีนึงตลาดโพชัย โอ้โหนี่คืออะไรทำไมน้ำมันเยอะขนาดนี้ เอาไปครับเดินชมไปเรื่อยครับขออนุญาตครับ โอ้โหเมื่อกี้ผมว่าซัดซะอิ่มเลย โอ้โหร้านนี้น่ากินนะครับเนี่ย อุ้ยขออนุญาตนะครับอันนี้เรียกว่าอะไรครับเนี่ย
ข้าวธัญพืชจ้า
ข้าวธัญพืช โอ้
ห่อละ10 บาทจ้า
ห่อละ 10 บาท
จ้า
นี่ข้าวธัญพืชนะครับที่ตลาด โพชัย
ตลาดโพชัยจ้า
โอ้โห นี่10 บาทเองนะ
มีแต่ที่นี่แหละค่ะ มี10 บาทเนี่ย
แล้วดูข้าวธัญพืชกันนะครับนี่เป็นแบบนี้นะหน้าตาข้าวธัญพืชเนี่ย
อืม
โอ้โห
ตอนยังไม่โรยถั่วจะเป็นแบบนี้นะคะ
อ๋อนี่ แล้วก็โรยถั่วเหลืองใช่ไหมถั่วเหลือง
ก็โรยถั่ว แล้วก็โรยงาค่ะ
อ๋อ10 บาท
จ้ะ เวลาทานก็โรยน้ำตาล ถ้าไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องโรยจ้า
อ๋อนี่เวลานี้เขา จะแพ็คอย่างนี้ฮะ10 บาท
จ้า
ยังไงแวะมาอุดหนุนกันนะครับ ดูดิ เป็นอาหารเวียดนาม ร้านข้าวโซย ข้าวธัญพืชนะคุณกิ่งนะนี่ชื่อร้านแกนะครับ โอ้โห ดูแล้วมันตื่นตาตื่นใจจริงเว้ย เดี๋ยวเดินชมไปเลยฮะเดี๋ยวผมจะมาเดินต่ออีกทีขอบคุณนะครับพี่ครับ หลากหลายร้านนะครับมีเขา ผมเห็นเนี่ยเขาใส่ หมูแล้วเขาพันใส่ตอกแล้วก็ทอดแบบนี้เท่ดี เนี่ยนะครับ อันนี้ผมขอเดินชมเฉพาะร้านที่เป็นโซนที่เป็นร้านอาหารเท่านั้นนะ ดูเดินชมที่เป็นร้านอาหารกันตลาดเขาก็มีหลายโซนแหละครับแต่ว่า แต่ละร้านนี้ร้านขาย กาแฟเป็นกาแฟโบราณนะครับนี่ร้านนี้เป็นกาแฟโบราณโอ้ น่ากินทีเดียวมีไข่ลวกด้วยนะครับนี่ นะครับอยู่ที่ ตลาด อะไรวะโพชัยตลาดโพชัย ตลาดโพชัย อ่ะเดินชมไปเรื่อยก่อน คือก็มีหลากหลายร้านผมขอรันเทปเดียวเลยนะ เอาเทปเดียวเลยรู้เรื่อง นี่อันนี้ก็จะเป็นร้านขายสาคูไส้หมูนะครับพวกเก็บปากหม้อ นี่เขาก็ทำมันสดๆเลยนะครับเนี่ย แล้วสีสันนี่ สวยงามทีเดียวเชียว นะครับกล่องละ20 บาท นะ ตลาดโพชัยตลาดโพชัย ก๋วยจั๊บไก่ลานโอ้ร้านค้าเยอะนะครับ โซนนี้แล้วก็ กลิ่นหอมๆทั้งนั้นเลย นี่ร้านนี้ก็นั่งกินกันแบบนี้เลยนะฮะนี่ ก๋วยจั๊บโกลาน โอ้น่ากินนะครับ ก๋วยจั๊บโกลาน มีร้านน่ากินนะฮะโซนทางนี้นะครับมี น้อยแกงเส้นก๋วยจั๊บโกลานนะครับ โอ้โห น่ากินกันทั้งนั้นเลย อ๋อนี่ ไม่ทัน ร้านแกแบบ พ่อค้าแม่ขายแกคล่องแคล่วมากครับจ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 ับเลย เนี่ยเป็นร้านขาย อันนี้ขายอะไรเอ่ย อิ่มอร่อยแหม่มโจ๊กแกงเส้นข้าวเปียก โอ้โหน่ากินนะครับเนี่ย ร้านอิ่มอร่อย เอาพาเดินชมไปเลยครับข้าวแกงก็มีนะ ตรงนี้ก็เป็นข้าวแกง เจ๊เรียนอันนี้เจ๊เรียน ร้านเจ๊เรียนร้านเจ๊เรียน ไปพาเดินชมไปเรื่อย โซนหนึ่งก็จะประมาณนี้แหละครับ โซนของกินประมาณนี้ พาเดินชมไปเลยพาเดินชมไปเรื่อย อันนี้ก็จะหมดละใกล้จะหมดละ ครับอันนี้ร้านเจี้ยอร่อยถูกใจนะครับขายโจ๊ก เนี่ย เป็นอย่างเงี้ยมาตลาดนี้เลือกได้เลยครับมีหลากหลายร้านค้ามากเนี่ย ก๋วยจงก๋วยจับนี่นะครับเนี่ย หลากหลายร้านค้าเลย เป็นร้านก๋วยจั๊บยวนร้านอาหารเช้านะครับ เอาไปดูโซนนู้นต่อนะครับ เขามี3ล็อก ผมเดินนี่ล็อกที่3ละ นะ มีของกินทุกล็อกแหละครับมีตามสั่งมี ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารเช้านะครับ เนี่ยก๋วยเตี๋ยวเวียดนามมีเฝอมีอะไรเนี่ยนะครับ นี่โอ้โหโซนนี้ก็ ของกินนะฮะมีขาหมูก็มีนะมีก๋วยเตี๋ยวมีเฝอ นะครับโอ้โหนี่ร้านที่ขายข้าวขาหมู มีมันไก่มีขาหมูนะฮะ เอาให้ดูภาพรวมๆร้านข้างในนี้นะฮะ ไปละหมดละหมดละ โทษครับโทษครับ มีหลากหลายร้านค้านะครับ นี่ครับตลาดโพธิ์ชัยนะครับหนองคายนะครับที่หนองคายนะครับ ไง เลือกได้เลยครับอยากกินร้านไหนนะฮะ